สุดยอดมากๆเลยเหรียญครุฑล้วนๆเลยค่ะ โอ้ เจ๋งกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเนี่ยค่ะสิ่งที่ป้านาถต้องการนะคะป้านาถรับซื้อไม่อั้นรับซื้อตลอดรับซื้อ ไม่ขาดนะคะในราคาเหรียญละยี่สิบบาทมาทั้งสิ้นสามร้อยเหรียญ น่าจะสามร้อยสามเข้ามาสามถุงค่ะสามร้อยเหรียญก็รับไปหกพันบาทนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ อืม น่ารักที่สุดเลยขอบคุณมากค่ะก็อ่ะบอกบอกเลยนะคะปกติค่ะเหรียญที่มาเยอะๆนะคะเขาก็จะมีบ้างนะคะปนมาอย่างนี้ไม่ว่ากันเพราะว่าเหรียญเขามีจำนวนมากนะคะก็ถัวเฉลี่ยได้แต่ถ้ามาน้อยๆไม่กี่เหรียญมาอย่างนี้ไม่คุ้มแต่ถ้าอย่างเงี้ยมาเยอะๆอย่างเงี้ยคุ้มค่ะก็จะเสียบ้าง ร้อยเหรียญเสียสักห้าเหรียญก็ก็ยังก็โอเคอ่ะก็ก็ ก็ไม่ไม่เข้าเนื้อก็ถือว่าคุ้มนะคะเหรียญครุฑเป็นรับซื้อทุกเหรียญค่ะทุกครุฑนะคะทุกเหรียญที่เป็นครุฑรับซื้อหมดเลย เหรียญที่ส่งมานี่คือครุฑบาทหนึ่งเจ็ดรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทค่ะ ครุฑบาทหนึ่งเจ็ดนะคะครุฑพศสองห้าหนึ่งเจ็ดเอ่อหลายคนจะเข้าใจว่า ครุฑหนึ่งเจ็ดครุฑหนึ่งเจ็ดนี่จะเป็นอีกอีกพศหนึ่งของครุฑจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะเพราะมีพศเดียวค่ะจะมีเหรียญเดียวเท่านั้นเลยเนี่ยค่ะสัญชาตญาณเนาะของคนเล่นเหรียญเนาะจับมาก็จะมาพลิกดูหัวดูก้อยดูโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะนะคะเป็นปกติแต่ไม่เคยเจอหรอกมันไม่เคยเจอเองแต่ถ้าอยากได้ก็ซื้อที่เขาเขามีกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะได้แต่ไม่ไม่นิยมนะคะป้านาไม่ได้นิยม เหรียญแปลกเหรียญตลก เพราะป้านาสายเหรียญหมุนเวียนแต่ก็ ความสุขของนักสะสมเนาะเจอเหรียญอะไรแปลกก็แต่ส่วนมากป้านาเจอป้านาก็จะโยนเข้ากอง ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เก็บเพราะป้านาไม่ได้ขายเหรียญแปลก หลายคนส่งข้อความมาถามว่ารับซื้อไหมราคาเท่าไหร่ป้านาไม่ได้เล่นเนาะเหรียญแปลกเหรียญตลกป้านาก็เลยให้ราคาปกติให้ราคาเขาไม่ถูกด้วยเขาก็งอนไม่ขายป้านาหรอก เพราะคนเขาเขาเล่นคนที่ในกลุ่มเขาเล่นกันเขาให้ราคาสูงอยู่มาดูถุงนี้ แต่สำหรับป้านาถป้านาถไม่ได้เล่นป้านาถก็เลยราคาไม่มีราคาในใจ เนี่ยค่ะ ถุงที่สองนะคะมาดูกันโอ้โหเหรียญใช้ได้ค่ะนะคะเสียน้อยนะคะอย่างเงี้ยอ่ะดำถ้าดำอย่างนี้นะใช้ได้นะคะดำเนี่ย ดำระหว่างดำกับสึกนะคะเลือกดำค่ะดำยังล้างแก้ไขได้แต่ถ้าสึก ถ้าสึกถ้าชำรุดกินเนื้อแบบนี้เอ่อก็แก้ไขไม่ได้แต่ก็มีปนมาบ้างไม่เป็นไรไม่ว่ากันเป็นธรรมดา ของผ่านใช้มาจะให้เนียบร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเหรียญใหม่เลยก็เป็นไปไม่ได้เนี่ยก็คละกันอย่างเหรียญใหม่อย่างเงี้ยนะเราขายเข้าไปแล้วก็ ก็ประมาณเนี้ย ดีบ้างชำรุดบ้างหมายถึงถ้าขายเหมานะเพราะว่าขายเหมานะบวกน้อย อย่างซื้อมายี่สิบก็ขายยี่สิบสาม ถ้ามาคัดออก ขาดทุนค่ะ ถ้าคัดออกนะคะ ถ้าถ้าขายเหมา แต่ถ้า ถ้าคัดขายสวยๆอ่ะ อันนั้นไม่เอา เอาแต่อันนี้ อันนี้ได้ราคาอาจจะประมาณสามสิบบาท ใช่ไหมคะ ขายสามสิบบาท สามสิบบาทเนี่ย สมมุติเนี่ยสามเหรียญ เสียเหรียญหนึ่งก็ยังเสมอทุน เพราะขายได้หกสิบบาท ก็ทุนก็สามหกสิบบาท อย่างเงี้ยค่ะ เสมอทุนนะคะ แต่ถ้าขายเหมาเลยเอาออกไม่ได้ค่ะขาดทุน แต่อันนี้ถือว่าผ่านนะคะ ผ่าน